ล่าสุดใช้ไปกี่คอย
พันกว่า coin ค่ะ
ลมจะจับสะสมตลอด
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โห สวัสดีครับ คุณพี่จารุวรรณหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่นะ ของเดี๋ยวของไปวางเลยนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้สั่งอะไรเพียบเลย
ประมาณหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งใช่ค่ะ
เยอะอยู่นะประมาณหนึ่ง สั่งกับโลตัสช็อปออนไลน์เราบ่อยไหม
บ่อยค่ะ ถือว่าบ่อยอยู่ ก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้ค่ะ
โอ้โหช็อปบ่อยๆแบบนี้เป็นคนชอบช็อปแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่
รู้จักโปรคุ้มสี่ต่อไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ช็อปบ่อยขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักคุ้มสี่ต่อ
ใช่
แต่โปรนี้ผมแอบกระซิบครับว่าเป็นโปรไม่ลับแต่คนไม่รู้อะ
ยังไงอะคะ โปรไม่รับ
อ่ะนี่เลยเดี๋ยวมาดูกันไหมผมฝากถือครับผมฝากถือเลยครับ
ได้ค่ะๆค่ะ
มาดูกันว่าแอบอยู่ในนี้หรือเปล่ามาต่อที่หนึ่งส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนี่เลยวันนี้เข้ามาส่งฟรีไหมเข้ามาเก็บตังค์เราไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต่อที่สองลดทันทีไม่ต้องกรอกโค้ดเพิ่มอ่าไม่ต้องกรอก
ค่ะ
ต่อที่สาม on top ให้เพิ่มอีกเป็นคูปองส่วนลดมาดูซิว่าใช้หรือเปล่าใช้นี่นี่เลยคูปองส่วนลดใช้แบบไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ <chuckles>
ต่อที่สี่รับฟรีคอยส่วนลด
ค่ะ
เคยใช้ไหมฮะ
เคยใช้ค่ะ ก็ใช้เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ไปแลกอาหารบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดใช้ไปกี่คอย
พันกว่า coin ค่ะ
ลมจะจับและคิดดูช็อปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมเราจะได้หนึ่งคอยนะ
ใช่ค่ะ
นี่แสดงซื้อบ่อยจริงนะ
ซื้อบ่อยค่ะ
สะสมตลอด
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหมาครับมาดูในบิลได้ส่วนลดรวมไปถึงสองร้อยเก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ได้กี่คอยรู้ไหมได้ไปทั้งหมดเก้าคอยโอ้โหค่ะ
สำหรับครั้งนี้ใช่ไหมคะ?
สำหรับครั้งนี้เราเอาไปใช้ครั้งหน้า
ครั้งต่อไปค่ะ
ลดหนักขนาดนี้คุ้มหรือไม่คุ้ม
คุ้มค่ะ
ครั้งหน้าจำไว้นะนี่คือโปรคุ้มสี่ต่อ
ค่ะ
เจอปุ๊บกดปั๊บนะ
เจอปุ๊บกดปั๊บ สไลด์เรื่อย ๆ เลยค่ะ
สไลด์เรื่อยๆด้วยโอเคครับคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับโปรคุ้มสี่ต่อรับรองคุ้มแน่นอนในแอป
ใช่ค่ะ
Lotus Shop ออนไลน์นั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ